สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองไปด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาสู่ผู้สู่คนเนาะครับเนาะมื้อนี้เราก็มาพบพ้อกันกับช่องเลาะท่ง Channel เนาะครับพี่น้องครับ มื้อนี้เราก็สิมาอยู่ไฮ่มันเนาะครับพี่น้อง อยู่ป่ามันเนาะครับพี่น้องมันอายุประมาณสามสัปดาห์ครับใกล้ใกล้พอเดือนแล้วครับพี่น้อง หญ้าก็เริ่มโป่งขึ้นมาแล้วเนาะครับเบี้ยน้อยๆเนาะครับเนาะหลังจากที่ฝนตกลงไปเนาะครับหญ้าก็เริ่มโป่งขึ้นมา เริ่มหลายแล้วเนาะครับหญ้าเนาะครับ มื้อนี้เราก็สิมาทำรุ่นมันเนาะครับพี่น้อง ทำรุ่นมันทำรุ่นมันหรือว่า ไถเบิกให้พี่น้องเบิ่งนะครับด้วยรถไถน้อยรถไถมินิเนาะครับพี่น้อง ช่วงข้าวแลงเนาะครับพี่น้อง โฮมๆบดๆจังน้อยเนาะครับเนาะเฮาก็สิมา ไถเบิกให้พี่น้องเบิ่งนะครับด้วยรถไถน้อยรถไถมินิเนาะครับพี่น้องของเฮาเนาะครับเนาะ ใส่งานได้ดีเนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมก็สิมาไถให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับ นี่เนาะครับพี่น้องก็ได้สตาร์ทเครื่องแล้วนะครับก็สิให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับพี่น้อง เบิ่งนำกันนะครับว่าสิกบหญ้าเบี้ยน้อยๆได้ดีบ่นะครับรถไถน้อยรถไถมินิเนาะครับพี่น้อง ไก่บ่มีคนถือกล้องนะครับไก่ได้ถือกล้องให้ถือกล้องเองครับพี่น้อง ก็สิกบได้ประมาณนี้ครับพี่น้อง เบี้ยหญ้าน้อยๆเนาะครับก็สิได้กบได้ประมาณนี้เนาะครับพี่น้อง นี่เนาะครับ ก็สิ เหลือ ห้องมันประมาณเท่านี้เนาะครับพอได้ เสียหญ้าออกได้ง่ายเนาะครับพี่น้องสิได้ประหยัดเวลาได้เสียหญ้าได้เร็วๆเนาะครับพี่น้องก็สิเหลือของมันน้อยๆส่ำนี้เนาะครับพี่น้อง ประมาณนี้เนาะครับพี่น้องเนาะ บ่มีผู้ใดถือกล้องให้เนาะครับพี่น้อง เบิ่งอีกเด้ครับพี่น้อง ก็สิจบกบกบหญ้าน้อยประมาณนี้เนาะครับพี่น้อง นี่เนาะครับ แต่ยาวอยู่เนาะครับพี่น้อง คลองมันเนาะครับยาวอยู่เนาะครับ ก็ แปลงมันแปลงนี้ก็เนื้อที่ประมาณห้าไร่เนาะครับพี่น้องก็ไถได้แล้วประมาณสามไร่เนาะครับเหลืออีกประมาณสองไร่แค่นั้นเองครับ มาไถช่วงประมาณ บ่ายสามโมงครึ่งเนาะครับพี่น้อง บ่ายสามโมงแลงครึ่งเนาะครับ ช่วงอากาศที่บ่ร้อนครับพี่น้องเพราะ ไถได้ดีๆครับพี่น้อง อากาศร้อนก็บ่สู้เนาะครับ นี่ครับก็ได้ประมาณนี้เนาะครับพี่น้อง ก็ใส่ดีเนาะครับพี่น้องรถไถหน่อยรถไถมินิ ก็ ผ่านไถเบิก ไถไปคูได้เนาะครับพี่น้องกับซอยเฮาประหยัดเวลาไปเนาะครับบ่ต้องวนไปหลายรอบเนาะครับพี่น้อง ได้ประมาณนี้เนาะครับพี่น้อง เอาไปไถ ไก่ข้ามแล้วเนาะครับพี่น้อง กบดีประมาณนี้แหละครับพี่น้องกบหญ้าหน่อยครับ ขับมือเดียวเนาะครับพี่น้อง <laughs> ฝนตกมาดูต่อดูหญ้าก็เกิดหลายเนาะครับพี่น้อง ก็ต้องได้ ทำรุ่นมันเนาะครับไถเบิกมันซะก่อนเนาะครับพี่น้องก่อนใส่ปุ๋ยก่อนเสียหญ้ามันเนาะครับ นี่อันนี้แปลงนี้กับเนื้อที่ประมาณห้าไร่ครับพี่น้อง ไถแล้วก็กลายเครื่องนะครับได้ประมาณสามไร่แล้วครับพี่น้องเหลืออีกสองไร่เท่านั้นครับ ไถแล้วก็สิกบหญ้าประมาณนี้นะครับพี่น้อง กบหญ้าเลยเนาะครับพี่น้อง หญ้าก็สิกบเลยเนาะครับ แล้วก็คลองมันก็สิยังคลองน้อยๆครับพี่น้อง ก็จังไว้บ่ได้เสียหญ้าหลายครับพี่น้อง หญ้าก็บ่ได้บ่ได้เสียหลายครับ ก็สิยังคลองมันประมาณนี้เนาะครับ นี่นะครับหญ้าที่ยังเนาะครับ เฮาก็สิ ลดระยะเวลาการเสียหญ้าไปได้เนาะครับพี่น้อง ก็สิประหยัดรายจ่ายไปอีกเนาะครับ บ่ได้เสียหญ้าโดนบ่ได้จ้างคนโดนเนาะครับพี่น้อง กบ ไถทำรุ่นมันเนาะครับไถเบิกเนาะครับพี่น้อง ก็สิกบหญ้าดีประมาณนี้เนาะครับ ก็ใกล้สิค่ำแล้วนะครับพี่น้องตาเว้นใกล้สิตกดินแล้วนะครับ นี่เนาะครับพี่น้องได้ประมาณนี้แหละครับ ก็ ซ้ำรถไถหน่อยแล้วเนาะก็ได้ ได้กบหญ้าได้ประมาณนี้เนาะครับ บ่บ่มีเห็นหญ้าเลยเนาะครับก็สิมีหญ้าตาม คลองมันนี่ล่ะครับพี่น้อง พอได้ เสียเนาะครับ หลังจากเฮา ไถเบิกออกแล้วเนาะครับเฮาก็สิได้ใส่ปุ๋ยเนาะครับแล้วก็เสียหญ้า นะครับต่อไปก็ยังค่อย ไถกบเนาะครับพี่น้อง เอา ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับที่เขามากด ไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่ารับชมทางช่องเลาะท่ง Channel นะครับ ก็มื้อนี้ก็ขอขอบคุณสวัสดีครับ